สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะเรามาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยกันนะคะลูกอ่ะคราวที่แล้วเราเขียนสะกดคำประสมสระอุนะคะ แต่ตอนนี้คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำที่ประสมสระอุกันนะคะลูกอ่า เราก็จะ มาเรียนเกี่ยวกับนิทานมาฟังนิทานเรื่องเต่ากับสุนัขจิ้งจอกนะคะลูกอ่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ สัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะเรามาหัดอ่านกันนะคะลูกหัดอ่านนิทานเรื่องเต่ากับสุนัขจิ้งจอกนะคะอ่าบรรทัดแรกนะคะตรงสีฟ้า นะคะลูกอ่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เต่าตัวหนึ่งคลานขึ้นมาบนบกมันเดินเล่นไปไกล มันหาทางกลับบ้านไม่ถูก เวลาเที่ยง บรรทัดที่สองนะคะลูกอ่าอ่านไปพร้อมกัน แดดร้อนจัดค่ะเต่าน้อยคลานไปหลบอยู่ใต้ต้นกระบองเพชร มันร้องไห้เพราะกลับบ้านไม่ได้ สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เดินผ่านมา เห็นเต่าร้องไห้ มันคิดจะจับเต่ากิน มันขู่เต่าว่า จะนำเต่า ออกจากกระบองเพชร และปล่อยให้เต่าตากแดดตายเต่าทำใจกล้า ตอบว่า ไม่ไม่กลัว เมื่อร้อนก็หดหัวเข้ากระดองได้ สุนัขจิ้งจอกขู่ว่าจะจับโยนลงแม่น้ำ ตรงสีดำนะคะลูกตามให้ทันนะคะ เต่าแกล้งร้องว่า อย่าโยนลงน้ำเลย ฉันต้องตายแน่ๆสุนัขจิ้งจอกคิดจะ ให้เต่าตาย มันจึงคาบเต่า แล้วโยนเต่าลงในแม่น้ำ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ เต่าดีใจที่ได้กลับบ้าน มันโผล่หัวขึ้นมาอย่างร่าเริงและพูดขอบใจสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกเห่าด้วยความโกรธที่เสียรู้เต่า แล้ววิ่งจากไป เห็นไหมคะ ในที่สุดความฉลาดของเต่าทำให้เต่าได้กลับบ้านนะคะลูกได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วสุนัขจิ้งจอกก็โกรธที่ตัวมันเองอ่ะเสียรู้เต่านะคะโดนเต่าหลอกอ่ะแทนที่จะได้จับเต่ากินเป็นอาหารก็อดไปเลยค่ะ เราอ่านนิทานเรื่องนี้แล้วเรามาตอบคำถามในนิทานนะคะถามแล้วตอบได้นะคะนักเรียนค่ะ ข้อที่หนึ่งเต่าหลงทางเพราะอะไร ครูถามอีกครั้งนะคะเต่าหลงทางเพราะอะไร เพราะว่า เดินเล่นเพลินจนไกลบ้านนะคะคำตอบสีแดง ความเป็นเด็กเออเป็นสัตว์อ่าเดินไปเรื่อยเปื่อยจนหลงทางกลับบ้านไม่ถูกนะคะลูกต่อไปนะคะข้อที่สอง เพราะนำไปโยนในน้ำเพราะอะไรเต่า จึงบอกสุนัขจิ้งจอกนำอ่าคำตอบก็คือเต่าจะได้กลับบ้านนะคะเต่าก็จะได้กลับบ้าน คำถามที่สามในนิทานนะคะ สุนัขจิ้งจอกเปรียบเหมือนคนอย่างไร อีกครั้งนะคะลูกสุนัขจิ้งจอกเปรียบเหมือนคนอย่างไร คำตอบก็คือ คนไม่ดีคนร้ายหรือคนที่มีนิสัยที่คบไม่ได้นะคะมันก็เลยหรือเกเร ชอบหาเรื่องชอบเอาเรื่องราวของคนอื่นนะก็คนไม่ดีค่ะต่อไปข้อที่สี่ คำถามข้อที่สี่นักเรียนจะทำอย่างไรเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำอย่างไรคะจะได้ไม่หลงทางก็คือคำตอบก็คืออ่าไม่ไปเล่นไกลบ้านค่ะให้อยู่ในบริเวณที่เราเคยก็อย่าไปนะคะค่ะทีนี้เราจะมาฝึกอ่านอ่านนะคะสะกดคำนะคะอ่านคำคล่องแคล่วกันค่ะค่ะแถวที่หนึ่งอ่าตรงสีตัวหนังสือสีฟ้านะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยค่ะกออุกุค่ะจออุจุดออุดุ ตออุตุ บออุบุ ยออุยุ ทออุทุ พออุคุนะคะต่อไปค่ะ แถวที่สองจออุดอจุดอ่ะจะสังเกตได้ว่าแถวที่หนึ่งนะคะพยัญชนะต้นกับสระต่อไปแถวที่สองตรงสีเขียวนะคะจะมีตัวสะกดดูตัวท้ายนะคะดอเด็กบอใบไม้ตัวสะกดมาผสมด้วยนะคะกอไก่ งองูนอหนู ยอยักษ์นะคะ สังเกตค่ะอ่ะ เราจะมาสะกดกับคำที่สองนะคะชออุดอฉุดอ่าตัวสะกดก็คือดอเด็กนะคะ พยัญชนะต้นก็คือชอชิง สระก็คือสระอุนะคะ ผสมกัน ต่อไปค่ะอ่า เราจะมาสะกดคำที่สามนะคะ ยออุบอบอยุกอ่าทออุบอทุกอ่าสะกดไปเรื่อยๆนะคะลูก จออุดอ จุด เอ้ยจออุกอ จุกนะคะ จุกขอโทษค่ะอ่ะต่อไปนะคะลูกบออุกอบุกอ่ะคออุกอคุก ยออุงอ ยุง ลออุงอ ลุง ทออุนอทุนคออุยอคุยลออุยอลุยต่อไปนะคะทีนี้อ่าก็จะมีวรรณยุกต์นะคะคือวรรณยุกต์เอกแล้วก็วรรณยุกต์โทนะคะเข้ามาผสมอยู่ในกับคำที่ผสมกับสระอุนะคะลูกอ่าแถวสี อักษรสีแดงนะคะอ่าเรามาเริ่มสะกดอ่านเลยนะคะลูกหอ อุนอหุ่นไม่เอกหุ่นนะคะตออุมอตุ้มไม่เอกตุ่มฝออุนอหุ่นไม่เอกหุ่น นออุงอ นุ่งไม่เอกนุ่ง อ อุ นออุ่นไม่เอกอุ่น ต่อไปนะคะวรรณยุกต์โท กออุงอกุ้งไม่โทกุ้งรออุงอรุงไม่โท รุ้ง อ่ะคออุ มอคุ้มไม่โทคุ้มนะคะต่อไปค่ะอ่านทีนี้จะมีคำควบกล้ำเข้ามาอีกนะคะลูกอ่านี่คำคำควบกล้ำจะมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะต่อไปก็จะสระอุจะอยู่ ตัวที่สองของพยัญชนะต้นนะคะค่ะ ของตัวควบกล้ำค่ะอ่ะพอลออุ รู้ อ่ะกอรออุงอ กรุงเห็นไหมคะอ่ะอักษรควบกล้ำก็จะมีกอไก่รอเรือ สระอุส่วนงองู ก็จะเป็นตัวสะกดนะคะเราจะสังเกตได้ว่าตำแหน่งของสระอุจะอยู่ตรงตัวที่สองของพยัญชนะต้นนะคะอักษรควบกล้ำค่ะต่อไปนะคะลูกอ่ะพอลออุกอ คลุกอ่าต่อไปคอลออุมอกลุ่มจะสังเกตได้ว่าสระอุจะไม่อยู่ตรงตัวสะกดนะคะค่ะอ่าทีนี้เราจะมาอ่านแถวสีฟ้านะคะกลออุมอกุมไม่เอกกลุ่ม พอ รออุงอครุงไม่เอกพรุ่งอ่ามีวรรณยุกต์เอกนะคะแถวนี้หอลออุยอหลุยไม่เอกขลุยนะคะต่อไปค่ะ ตัวอักษรสีแดงนะคะเป็นอักษรนำนะคะมีวรรณยุกต์คำว่าหนุ่มนะคะตรงนี้อ่ะเรามาเริ่มอ่านคำแรกสีแดงกันนะคะลูกอ่ะหอลออุมอหลุมอ่ะสะกดช้าๆค่ะหอมออุนอหมุน หอ ยอ อุดอ หยุด หอ นออุ มอ หนุ่มไม่เอกหนุ่มนะคะค่ะ อ่าให้สังเกตตำแหน่งการวางสระอุนะคะลูกอ่าจะอยู่ตัวที่สองของอักษรนำนะคะหอลอหอมอหอยอหอนอนะคะอ่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะไม่อยู่ตรงเราจะเขียนไม่ อ่าไม่ตรงตำแหน่งไม่ได้นะคะต้องตรงตำแหน่งจะไปเขียนตรง ตัวสะกดไม่ได้นะคะหรือไปเขียนสระอุตรงหอหีบหน้าหอหีบก็ไม่ได้นะคะค่ะผิดตำแหน่งของการเขียนนะคะลูกอ่าทีนี้นะคะเรามาดูเกมดูเพี้ยนดูด้วยนะคะค่ะองุ่นอ่าเราจะอ่านอย่างนี้นะคะองออุนองุนไม่เอกองุ่นนะคะเป็นคำที่ ไม่ประวิสัญชนีกันนะคะคือไม่มีสระอะอยู่ในนี้นะคะองุ่นอ่าต่อไปค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับผลไม้ทั้งนั้นนะคะมังคุดมังคุดอ่าเราจะสะกดอ่านสะกดอย่างนี้นะคะมออะงอมังคออุดอพุดมังคุดนะคะภาพต่อไปค่ะอ่ะทุเรียนนะคะ อ่าทออุทุ รอเอียนอเรียนทุเรียนนะคะภาพต่อไปค่ะอ่าเป็นขนมหวานนะคะเรียกว่าลูกชุบนะคะ อ่าลออูบอ ลูกชออุบอ ชุบ ลูกชุบนะคะลูกอ่า ต่อไปนะคะคุณครูก็มีของฝากให้นักเรียน ฝึกฝึกนะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะหัดหัดให้ทำค่ะให้นักเรียนเติมตัวสะกดแล้วฝึกอ่านนะคะลูกอ่าในแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบห้าถ่ายรูปส่งใน ไลน์ โอ เอ นะคะอ่าสำหรับคลิปนี้เป็นการอ่านสะกดคำที่ผสมกับสระอุค่ะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนักเรียนแล้วพบกันใหม่นะคะอ่า